บักเลก็พาแล้วทุเรียนคำเยอะนะ
เลย
พาเป็นอยู่บ่ ให้รถพา ใช้ถุงมือนะ
เอามาทำแม่ให้พา
มันสิ มันสิอมได้
เออมือเลย
เอาโกเอาเก็บซาด เอากล้วยห้ามมันกิน
กู
หวานหวาน หวานหวาน บุญรอดอาบน้ำทาแป้งแล้วบุญรอด ฮะ
อาบแล้ว
ฮะ
ครับมา
บ่ เอากล้วยใส่ปากมันเบิ่งดู อย่าเฮ็ดแบบนั้นเลยหัวสกปรกนะฮัม
มันแห้งอะไรมันคูใส่
หำหำไว้ซะนะ
จะไปได้
นี่ยังจะไปตลาด บ่
ยัง
ฮะ ปักขี้ข้านไปใส่
เอาลูกไปบางหันจะขับรถไปใส่บุญ
บักข้านเอาไว้ให้มันโบนึงเด้อ มันกินแน่มันไม่เคยกินจักเทื่อนะ
ไม่กิน
ตบมือตบมือ ตบมือก่อน ตบมือ
อาขาอาเจียนะ เสือไหม
เบิ่งยายเฮ็ดให้กินมา
ท้องอะไร
วาย มาจับยัง
เจ็บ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 
ไม่ไม่เขาพาให้วะ
เจ็บเจ็บ โอ้ยพืชละพาเฮ้ย ซื้ออยู่ตลาดน้อย แกะออกซื้อๆรถเอ้ยค่อยๆเอามีดแกะ ก็บอกมีดใหญ่ไหม มันเดะเป็นอยู่ อืม อืม
มึงเบิด
เขาให้ผ้าตรงนี้ค่อยบีออก เพิ่นผ้าแบบนั้น
ไปไว้
ไอ้ เอาผ้ามาเช็ดหน้าไอ้แน่ มีแต่กล้วยนะ อืม อาปาก เว้ยกินยังบ่กิน
บ่กิน
ไม่หยังบ่คือเช็ดเล็ดๆอยู่ ทูแน่ตีนเล็บตีนกระทะเอา อย่าเบิ่งเจ้าเนาะ
หัวขวัญอีแม่ แม่ว่ามันมืออาชีพเนาะ หัวขวัญยังไงเลย
มุนหมดแล้ว
แม่มือสมัครกินเลย สมมันก็จม มันก็จมลูก เออมันเป็นอย่างมันก็จม เนี่ยมาใส่เลย เนี่ยมาเช้าได้บุญรอดนี่ มือบาดจ่าบาวเลยนี่ ทุเรียนอ่อน มันตูดไปหาคนนี่ทุเรียนอ่อนแม่ นี่แหละทุเรียนยังไม่แก่
อืม
มันไม่สุกมันก็บ่แสบ ทุเรียนอ่อน
กินข้าวแล้วบ่ ฮะ
ว่าต้องถามบ่เคยพอ
เอาคือบ่เอาข้าวให้กินสองปีแล้ว มันก็อยากกินข้าวเนาะบ่มีหยังให้กินบ่ซันอาหารน่ะ
บ่
เละเอามาเบิ่งหนูติบข้าวน่ะ รถต้องป้อนข้าวลูกเด้สองปีแล้วน้องอันนั้นเก้าเก้าเดือนเขายังป้อนน่ะ
มาป้อนก็เฮ็ดจั่งใดมันบ่กินน่ะ
บ้ากันป้อนคือกินซะ
จะป้อนกับหยังอะ
โอ้ยกันป้อนมึงหันกินแท้เนาะเลเนาะ เลมีหยังในนั้นน่ะไข่มีไหม
ปลาเค็ม
เอามาเอามา เอาไข่เด้จ้ะ
บ่มีเอาบ่มีหยัง
ยาย อันนี้ก็ตำมัน ตำมะแตง
บ่มีเอาถุงหอย เมื่อวานเลยเลย
เอามันก็อย่างนี้แหละมันพันนี้
ซื่อๆเลย เอาทุเรียนละลูกกินทุเรียนละ กินบ่บ่รอดบ่กินบ่ เฉยๆลูก
เตาเตาเตา เตาเตาเตา มันเบิด เล็กก็นั่งกินสิ เล็กกินดิ กินเลย มันฮ้อน
แรมหน้าตาบอก โตบ่
รถมันก็บ่ต้องให้มันเฮ็ดเอากินเองเลยอันนั้นน่ะ เด้อ เด้อ ให้มันพาเองเลยบ่คำนะ
ในผ้าละผ้าลูก บ่ รอดที่บ่อีลูก นี่พี่ผม นี่ด่าเลยเบงใช่ไหม
อืม
โอ้โห กี่ร้อยยี่สิบ
จบคลิปแค่นี้นะคะเอ้ยคนบ่กินข้าว
จังลินเฮียนน้อยแท้เนาะ